The Hidden Blood เลือดห้ามรัก ซีรีส์วัยรุ่นสายดาร์กสไตล์ Girl love เรื่องใหม่ที่มีความรักและเลือดปีศาจเป็นเดิมพัน โปรเจกต์สุดเข้มข้นจาก ต้น สุรายุทธ วิไลลักษณ์ หรือที่รู้จักกันในนาม เดดดี้ยู ผู้บริหารค่าย เดดดี้ยู เอนเตอร์เทนเมนต์ ผนึกกำลังกับคิว ภัทรวงศ์ทองแมน ผู้บริหารคนเก่งของ คิว คิว เอนเตอร์เทนเมนต์ ได้คู่นักแสดงสุดปัง ฟ้าใส ปวีณสุดา และเซย่า ทองเจือ ที่มารับบทคู่รัก จี แอล เข้มข้นเป็นเรื่องแรกแต่ต้องบอกเลยว่าเคมีพรีเมียมสุดๆ พร้อมดึงนักแสดงวัยรุ่นมากฝีมือมาประชันบทบาท ไม่ว่าจะเป็นมากิ มาชิดา นักแสดงสาวเจ้าบทบาท เจ้าของผลงานระดับรางวัล และศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปยูเรกะ เจลอัลฟาตัวแทนทีป๊อปที่มีอัตรา engagement สูงที่สุดในไทย รวมถึงทัพนักแสดงดาวรุ่งอีกมากมาย และดาราระดับแนวหน้าที่มาร่วมโปรเจกต์ซีรีส์นี้
พูดถึงโปรเจกต์ เรื่องนี้นิดนึงค่ะ มีที่มาที่ไปยังไง
โอเคครับก็ อ่าเดี๋ยวก่อนจะไปโปรเจกต์ขอสวัสดีนิดนึงก่อนนะครับก็ขอสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนักข่าวทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจในวันนี้นะครับ ในงานแถลงข่าวนะครับซีรีส์ The Hidden Blood นะครับ หรือว่า เลือดห้ามรักนะครับ ก็เมื่อกี้นี้มีพี่น้องนักข่าวบางคนนะครับ รู้จักก็ถามว่าอยู่ๆว่าเฮ้ย daddy หรือส่วนใหญ่เขาจะเรียกพี่ต้นนะนะว่ามาทำซีรีส์นี้ได้ยังไง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสั้นๆ ก่อนที่จะไปลำดับถัดไปแล้วกันนะครับ คือเรื่องราวเนี่ยเกิดจากผมนะครับกับน้องคิวเนี่ยแหละ ช่วงเนี้ยคิวดูซีรีส์วายซีรีส์ยูริบอยอ่ะ
รวมถึงเป็นศิลปินของนักแสดงที่เล่นซีรีส์วายซีรีส์ยูริด้วย
ใช่ ใช่ก็คิดมีไอเดียแหละว่าอยากจะทำซีรีส์กันด้วยด้วยกันทีเนี้ยแต่ถ้าซีรีส์ด้วยกันน่ะถ้าเป็นตอนนี้มันมันค่อนข้างเยอะนะซีรีส์ยูริอะครับเราอยากจะได้ความแบบแปลกใหม่ นอกจากว่าจะเป็นยูริแล้วเราต้องการพล็อตเรื่องที่มันเข้มข้น เราก็ได้พี่ปุ๋ยด้วยแหละครับพี่ปุ๋ยเป็นผู้กำกับนะครับ แล้วก็มีพี่กายนะครับมาเขียนบทประพันธ์แล้วพี่กายนี่ก็ถือว่าก็มือหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็มาร่วมกันรังสรรค์งานตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็เริ่มต้นตั้งแต่การออดิชั่นนะครับ ในเรื่องเนี้ก็จะแบ่งเป็นสอง gen ด้วยกัน มี gen เรียกว่า gen เด็กแล้วกันมัธยมกับ gen โต ซึ่ง gen โตน่าจะรู้แล้วแหละว่าใครได้มาเล่นนะครับ ก็เรียกว่าออดิชั่นกันเหมือนแบบจริงจังมากนะครับ รุ่นเด็กนี่เราออดิชั่นกันกี่คนนะ
จากผู้สมัครหกร้อยคนแล้วก็คัดเลือกมาทีละรอบใช่ครับจน
หกร้อยคนนะครับแล้วก็คัดกันมานะครับ
final สุดท้าย
final แล้วยัง final ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ร้อยเลย แต่ก็ใกล้ๆแล้ว แต่ที่เป็นไฮไลท์เนี่ยคือรุ่นใหญ่ของเรานะครับ ก็คือเป็นรุ่นพี่แล้วกันนะครับ ก็ออดิชั่นหลายคนเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เราเลือกตรงนี้ไม่ใช่แค่ว่าเล่นได้หรือว่าความปังนะ อย่างของน้องฟ้าใสบอกเลยเนาะฟ้าใสกับเซย่าเนี่ยโปรไฟล์เขาปังอยู่แล้ว แต่ว่าเราดูเรื่องของเคมีด้วยนะครับ เราบัญญัติกันขึ้นมาเองเลยว่าคู่เนี้ยเคมีดี แต่ว่าเคมีแบบพรีเมียม เป็นเคมีแบบพรีเมียมเลยจริงๆครับ เดี๋ยวเราจะได้เจอฟ้าใสกับเซย่าแน่นอน แต่ตรงนี้เดี๋ยวจะให้น้องคิว อธิบายนิดนึงว่าจริงๆแล้วคิวนอกจากมาทำ production ด้วยกันเนี่ยทำอะไรอยู่เนาะโอเค
ครับ สวัสดีครับอ่าผมชื่อคิวนะครับพลัทวงศ์ทองแหวน เป็นผู้บริหารบริษัท คิว คิว Entertainment บริษัท คิว คิว Entertainment นะครับ เป็นบริษัท casting แล้วก็ production งานโฆษณาทั้งไทยและต่างประเทศ แต่ส่วนใหญ่งานเราก็จะเป็นลูกค้าทางต่างประเทศมากกว่าเลยครับ แล้วก็คิวเคยผ่านผลงานผู้จัดเป็นซิทคอมอะครับ on air ทางช่องบูมแมลง ชื่อเรื่องจิ๋วป่วนจอ ก็จะเป็นนักแสดงตัวป่วนรุ่นเด็กๆนะฮะ แล้วก็คิวเองก็ยังเป็นผู้จัดการศิลปินด้วยเลยฮะโดยที่ช่วงก่อนก็จะมีอย่างน้องกันที่เล่นซีรีส์ยูริเมื่อ
อืม
สอง ปีก่อน ชื่อเรื่อง Show Me Love รับบทเป็นน้องชายของอิงฟ้าวราหะ แล้วก็ปัจจุบันนะครับเพิ่งมีตัว pilot เป็นซีรีส์ของพี่น้ำฝนกุลณัฐอ่ารับบทในเป็นคู่สองนะครับ คู่กับน้องน้องน้องอัพครับ เรื่อง Untoward แล้วก็คู่หนึ่งน้องเจนนี่ยูริก็เป็นนักแสดงของพี่คิวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ใช่แล้วก็จากกระแสที่ผ่านมาด้วยความที่ตัวศิลปินเราแสดงอยู่แล้ว แล้วก็พี่คิวก็เลยมีการติดตามตัวทั้งซีรีส์วายซีรีส์ยูริในตลาดอย่างเงี้ยฮะก็เลยมีความเหมือนแบบเฮ้ยตั้งใจอยากที่จะทำผลงานซีรีส์ยูริดีๆออกมาให้กับผู้ชมแฟนๆได้ชมกันครับทั้งไทยและต่างประเทศเลย inter fan ทั่วโลกฮะ
แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องนะครับคิดว่าหลายๆท่านอาจจะได้ตัวเพลสไปแล้วในชีตไปแล้วนะครับก็จะมีเรื่องย่อประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเล่าในมุมมองใหม่ซึ่งได้พี่ปุ๋ยเนี่ยนะครับมาพูดในมุมมองนะครับของการเล่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวอาจจะให้พี่ปุ๋ยแบบนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับพอดีได้รับโจทย์จากพี่คิวนะครับกับพี่ต้นนะครับว่าอยากทำซีรีส์ซึ่งซึ่งมียูริอยู่ด้วยซึ่งเราก็มองว่ายูริตอนเนี้ยค่อนข้างเยอะอยู่ครับเราก็เลยใส่เนื้อเรื่องเข้าไปให้มันเข้มข้นขึ้นก็เลยใส่เป็นอ่าเกี่ยวกับแฟนตาซีนิดนึง
อืม
ครับ
น่าจะบอกได้แหละก็คือมีแบบความเป็นแบบปีศาจของแวมไพร์อ่าฝั่งต่างประเทศกับบ้านเราก็คือปีศาจแบบปอบอะไรเงี้ยปะทะกันด้วยสายเลือดแล้วก็ความรักมันก็แบบเขาเรียกว่าเข้มข้นนะ
เป็นแวมไพร์ แวมไพร์เนี่ยจะมีความรักอยู่แล้วถ้าเราดูกันมาตั้งแต่ต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเขาจะมีความรักอยู่ในตัวของเขาเองครับ
อืม ก็เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวอาจจะให้พี่ๆนักข่าวเผื่อจะมีคำถามอะไรก่อนที่เราจะพาเซย่าฟ้าใสเข้ามาสัมภาษณ์กันต่อ
อ่ะตอนนี้มันไปดำเนินไปถึงไหนแล้วคะหมายถึงว่าเสร็จถ่ายเสร็จหรือยังหรือว่าเพิ่งเริ่มหรืออะไรยังไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่ะเดี๋ยวบอกอะไรก็ได้ครับคือตอนนี้เรามีกำหนดในการถ่าย pilot วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนนี้นะครับแต่ว่าเวิร์กช็อปแล้วก็ fitting อะไรนะครับทั้งหมดเนี่ย complete แล้วนะครับก็อาจจะมีเรื่องบทที่เป็นบทซีรีส์เนี่ยก็อาจจะมีการแก้ไขนิดนึงนะครับแต่ว่าเราจะถ่าย pilot วันที่ ยี่สิบเก้า นี้คิดว่าเดือนหน้าน่าจะได้ดู pilot แรกของเราครับ
อ๋อ
เส้นเรื่องมันเป็นยังไง เลือดห้ามรัก
เส้นเรื่องเลยครับพี่ปุ๋ยช่วยอธิบายนิดนึงเส้นเรื่อง
เส้นเรื่องก็จะเป็นเรื่องราวของอ่าสองสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ไทยก็จะเป็นอ่าที่รู้รู้จักกันดี ก็คืออาจจะเป็นปอบนะปอบ
ปอบใช่ครับ
เราก็จินตนาการว่าปอบคือแวมไพร์ของเรา แต่ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่กินไส้นะ
อ่า
แต่ถ้าเป็นแวมไพร์เนี่ยกินเลือด
อ่า
สองเผ่าพันธุ์เนี่ยเขาจะมี conflict กันนิดนึง
อืม
ก็อาจจะมีบูลลี่นิดๆก็เปรียบกับยุคนี้ที่มีการบูลลี่กันมากขึ้น
อืม
อ่า
ก็จะเป็นเผ่าพันธุ์ของแวมไพร์ก็จะบูลลี่ปอบ
อ่า
ก็จะเหมือนจะมากำจัดปอบในโรงเรียนนี้ ก็เลยเป็นเหตุให้ต้องมาอยู่ที่ โรงเรียนนี้ครับ
อืม
ซึ่งถ้าเราดูพวกแวมไพร์เราจะเห็นว่าแวมไพร์เนี่ยเขาก็จะโหดกว่าแต่ว่าเขาจะอ่อนแอลงเวลาที่หัวใจเขามีความรักอ่าแต่ว่าปอบเนี่ยสลับกันปอบเนี่ยคือถ้าพอมีความรักเนี่ยมันก็อยากจะครอบครองกระหายก็ทำให้ความเป็นปอบเนี่ยแข็งแรงขึ้น
อืม อ่า
อ่าก็เลยมาสู้กันตรงนี้แล้วก็รวมกับเรื่องของความรักด้วยสัญชาตญาณด้วยแล้วก็ความอลเวงของเด็กมัธยมนะครับ
อืมการดีไซน์ ซีรีส์ให้มันมีความแบบ แตกต่างจาก เรื่องอื่นๆยากไหมคะ
ผมคิดว่ายากไหม
ก็ก็ยากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผีเป็นที่นิยม
อ่า
นะ แล้วมันลดข้อข้อแม้บางอย่าง ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักในโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่า ถ้าเป็นความรักในโรงเรียนเนี่ย ถ้าเป็นแวมไพร์เนี่ยมันตัดข้อแม้ออกไประหว่างศิษย์กับอาจารย์หรือว่าอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะมันเป็นเรื่องของผีละ มันเป็นเรื่องของแฟนตาซีที่ควบคุมตัวเองไม่ได้
อ่า
โจทย์คือเราอยากให้สนุกด้วยครับอย่าไม่แบบเป็นเดินมาชนกันเอ้ยเราก็มองหน้ากันแล้วก็เกิด moment อะไรเงี้ยเราอยากให้ story มันสนุกด้วยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยดูหนังให้สนุกนะครับส่วนยูริเนี่ยเรียกว่าเป็นโบนัสนะครับรับรองเต็มอิ่มแน่นอนนะครับ
คาดหวังยังไงบ้าง
คาดหวังใช่ไหมครับ เพราะวันนี้เราเพิ่งคุยเรื่องดูดวงกันอยู่เลยนะว่าคาดหวังยังไงนะคือ
ต้องบอกว่า
ทุกเรื่องเนาะทุกโปรเจกต์ที่เราทำเราก็คือคาดหวังเรียกว่าตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับส่วนเรื่องจะปังแค่ไหนอะไรเนี่ยเราก็อาจจะแบบไปอ่า
ฮะ
commit ไม่ได้แต่ทุกคนเนี่ยนักแสดงทุกคนก็คือตั้งใจรวมถึงทีมงานทุกคน
ใช่นักแสดงทีมงานเกินร้อย
นะครับ
อืม
ทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้เต็มที่ฮะ
อืม
คาดว่าจะให้เสร็จทัน ได้ฉายได้ดูอะไรกันตอนไหนอะคะได้ตั้งตั้งตั้งไว้
อย่างเร็วประมาณปลายปี
ใช่ครับอย่าง
อย่างเร็วเลยครับ
คิดว่าน่าจะเป็นปลายปีนะครับ
ประมาณปลายปี
อืม
แต่ถ้าว่าเราเสร็จก่อนก็อาจจะได้ดูก่อน
อยากให้ดูหนาวๆนะหนาวๆก็บรรยากาศดี
นะครับ ใช่หน้าหนาวหน้าหนาวเออเหมือนเราจะวางสถานการณ์ไว้เป็นฤดูหนาวพอดีนะอืม
อ่า
แต่
ฮาโลวีนนี้อาจจะอาจจะไหมคะ
อะไรนะครับ
ต้อนรับฮาโลวีนไหม
ฮาโลวีนนี้อาจจะไหมคะ
เป็นไปได้อาจจะได้เห็นอะไรที่แบบมากขึ้นแล้วนะครับคงคงได้เห็นแล้วล่ะเพราะว่า pilot เนี่ยเรามาค่อนข้างเร็วนะ
อ่า
เดือนหน้ามี pilot ปุ๊บแล้วก็ไทม์ไลน์ของเราก็อยากจะให้เร็วที่สุดเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ทีมงานนอนตีสามกันทุกวันเลยทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้เต็มที่
อ่าคาดว่าจะได้ปีนี้อาจจะได้
ฮะ
ใช่ครับคิดว่าปีนี้แหละคือตั้งธงไว้ปีนี้
อืม
นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราดูจาก pilot ก่อนเพราะเราตั้งธง pilot เดือนหน้าถ้าเดือนหน้าไม่มี pilot แสดงว่าจะเป็นปีหน้า <laughs> เราเล่นนะเราเล่นคือเดือนนี้แหละแล้วก็ปีนี้แน่นอนนะครับ
แต่แต่เรื่องนี้นะครับผีอาจจะเป็นเอ่อในในในยุคปัจจุบันนะ
อืม
มันอาจจะต้องออกกลางวันแล้ว
อืม
อ่า
อ่าก็คือคล้ายๆที่ที่มันมีอยู่ทั่วไปนะครับ
เป็นยุคใหม่แล้วนะครับเป็นยุคใหม่แล้วครับ
เป็นยุคใหม่แล้วมันมีนวัตกรรมที่ทำให้เขามากลางวันได้
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ night scene แล้ว
ใช่มันมีนวัตกรรมฮะไม่ว่าจะเป็นกันแดดนู่นนี่นั่นมันมีมันมีครบ
ไม่ต้องแล้วครับ ใช่ใช่อ่า
มันมันเพิ่มความทันสมัยเข้าไปอีกฮะ
เอออ่าเราเขาคิดไว้แล้ว
ใช่
ครับ
คิดไว้แล้วคิดไว้แล้วโอเคสุดท้ายให้ให้ฝากไว้กับโปรเจกต์นี้อะค่ะ
ใช่ครับ ได้ครับเดี๋ยวฝากอ่าเดี๋ยวเริ่มจากคิวก่อนแล้วกันฝาก
ครับอยากให้แฟนๆครับทั้งแฟนชาวไทยและต่างประเทศเนาะครับรอติดตามผลงานชิ้นนี้ครับเพราะว่าทั้งทีมงานและนักแสดงทุกคนนะครับทุ่มเทกันสุดตัวตั้งใจกันทำเต็มที่อยากผลิตผลงานคุณภาพออกมาให้แฟนๆรับชมกันครับ
ครับก็อย่างที่คิวบอกนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานเรื่องนี้ด้วยนะครับก็อาจจะเป็นเอ่อซีรีส์ยูริแนวแนวใหม่นะครับก็น้องๆทุกคนนะตั้งใจทำงานเรื่องนี้มากนะครับ
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับผลงานผียูริเรื่องแรกครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคก็เดี๋ยวเราอาจจะให้เซย่าฟ้าใสเข้ามาเนาะโอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ
มา
เดี๋ยวเชิญนักแสดงไกลนะคะ